สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองครึ่งสลึงทองหนึ่งสลึงทองสองสลึงบวกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออโรราไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่ามีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ